ครั้งแรกค่ะที่ได้ร่วมงานกับทั้งสองท่านค่ะ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ทั้งสองท่านได้มาร่วมงานกับเขาค่ะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทาง It's Skin ได้ร่วมกับทาง EVEANDBOY ด้วยเหมือนกันค่ะ
พูดถึงตัวproduct นะคะตัวไทคอลลาเจนความพิเศษยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเปปไทด์คอลลาเจนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์วีแกนนะคะ ก็เรามีส่วนผสมจากเปปไทด์จากข้าวโอ๊ตด้วยค่ะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่มาจากวีแกนซึ่งจริงๆแล้วมีประสิทธิภาพมากกว่าคอลลาเจนจากทะเลถึง 200 เท่าเลยค่ะ เราก็มีตั้งแต่ทั้งโฟมโทนเนอร์เซรั่มแล้วก็มอยเจอไรเซอร์ค่ะ ที่สำคัญผ่าน Skin Safety Test เรียบร้อยไม่แพ้ไม่ระคายเคืองด้วยค่ะ
And do you have any new products for this year?
New product. Yes. New serum line and new snail line will be released in June in this year.
ค่ะเติ้ลเฟิร์สวันวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมอะไรมาบ้าง
ครับผม ก็เตรียมนี่เตรียมเพลงมาร้องให้แบบว่าทุกคนได้ฟังเลย
เพลงใหม่เลยเพลงซิงเกิลแรกเลย
อุ้ยพี่รู้ได้ยังไงอะครับ
อ่านใจออก
ใช่ใช่เพลง
<laughs> ใช่ใช่ครับผม
ไม่เพราะว่าวันนี้เป็นความพิเศษของ It's Skin ไง
ใช
ก็ต้องเอาความพิเศษมา
่ ใช่ แต่ว่าเตรียมเพลงเพราะๆมาให้พี่ๆได้ฟัง
และที่ฝากกิจกรรมวันนี้แล้วก็ฝาก It's Skin หน่อย
นะคะก็วันนี้นะคะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับ It's Skin แล้วก็ทาง EVEANDBOY ค่ะ แล้วก็ในอนาคตเราก็จะมีแผนที่จะจัดกิจกรรมพวก pop-up พวกบูธโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ก็จะไปตามทั่วประเทศไทยเลยค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวกลับ พี่ไม่ ถ่ายรูปก่อน